สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเหมียวอีกแล้ว วันนี้เหมียวมีสาระดีๆเกี่ยวกับ Dice Kingdom มาฝาก จะเป็นยังไงนั้นตามมาดูกันเลย วันนี้เหมียวจะมาแนะนำเรื่องโหมดคลาสสิกกันนะคะ โหมดคลาสสิกก็คือโหมด7 เทิร์น ใครรวยสุดคนนั้นชนะ เรามาดูกันว่าในกระดานเนี่ยมีอะไรบ้างนะ จุดแรกนะคะ เวลาเราเกิดมาเราจะอยู่ที่จุดเงินเดือนกันนะคะ ทุกคนเลยนะ ซึ่งถ้าใครเดินผ่านหรือเดินมาลงเนี่ย ก็จะได้เงินเดือนนะ กรณีพิเศษคือใครเดินมาลงช่องจะได้เงินเดือนคูณ2เข้าไปเลยนะคะ ต่อไปอีกหนึ่งบล็อกนะ เป็นบล็อกสีแดงก็คือบล็อกเสียเงินนะ บล็อกเสียเงินเนี่ยจะมีอยู่ในกระดานทั้งหมด4บล็อกนะคะ ซึ่งเดินตก1ครั้ง เราจะเสียเงิน 50,000 นะ 50,000 นะ 50,000 ต่อไปเป็นบล็อกสีเขียวนะคะ ในกระดานจะมีทั้งหมด4บล็อกเช่นกันนะ เมื่อเราเดินตกเราจะได้รับเงิน 50,000 นะ ให้เพื่อนๆสังเกตดูนะคะ ช่องไหนที่มีการคูณนั่นหมายความว่า จำนวนเงินคูณกับตัวเลขที่อยู่บนช่องนะ ก็คืออันนี้คูณ2ใช่ไหม ถ้าเราเดินตกเราจะได้เงินจาก 50,000 เราจะได้เป็น 100,000 นะ และช่องต่อไปก็คือช่องมินิเกมนะคะ มินิเกมจะมีทั้งหมด2ช่องในกระดานนะ สีเหลืองแบบนี้นี่เอง ซึ่งถ้าเราตกมินิเกมเขาจะมีหีบสมบัติมาให้เราสุ่มนะคะ ว่าเราจะสุ่มได้เงินจำนวน 20,000 40,000 หรือ 60,000 นะ ถ้าได้จำนวนนั้นและมีตัวเลขคูณอยู่บนบอร์ดแบบนี้ ก็คือเอาจำนวนเงินที่เราเปิดได้มาคูณกับตัวเลขบอร์ด ก็คือเราจะได้เงินจำนวนนั้นออกมา ใช่ ต่อไป ช่องของขวัญนะ ของขวัญจะมีอยู่ทั้งหมด4บล็อกนะคะ ในกระดานเช่นกัน ช่องของขวัญที่เราจะได้รับมาก็คือ เราตกลงไปที่ช่องของขวัญแล้ว เราจะได้เงิน หน้ากล่องคูณกับจำนวนตัวเลขที่เราทอยได้นะคะ แล้วก็ จะได้เป็นเงินที่เพื่อนที่อยู่ในกระดานเนี่ยเขาต้องจ่ายให้เรานะ ถ้ามีการคูณก็เช่นกันค่ะ ก็คูณ2เข้าไป หรือคูณ3คูณ4นะ สูงสุดมีคูณ4นะคะ ก็คือเป็นเงินที่เพื่อนต้องเสียให้เรานะ โดยที่ไม่สามารถใช้การ์ดช่วยจ่ายหรือการ์ดอะไรได้เลยนะ ช่องต่อไปนะคะ ก็คือช่องรูเล็ตนะ รูเล็ตก็คือช่องสีเทานั่นเอง สีเทา มีทั้งหมด4ช่องในกระดานเหมือนกันนะ รูเล็ตก็คือจะหมุนให้ได้รับระหว่างการเสียเงินได้เงินและได้รับการ์ดนะคะ เสียเงินสูงสุดได้เสียเงินนี่ 70,000 นะคะ แล้วก็ถ้าได้รับเงินสูงสุดก็คือ 100,000 นะ ซึ่งจำนวนที่ได้รับจะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับการคูณอยู่บนกระดานเหมือนกันนะ ตัวคูณเนี้ย ตัวคูณตรงนี้นะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆ ช่องต่อไปนะคะ ช่องสีเหลืองก็คือ นี่เลย ช่องที่ดินนั่นเอง ที่ดิน ใครที่ตกลงไปบนช่องนี้ก็คือจะกลายเป็นเจ้าของที่ดินนะ ตกในกรณีที่ตกครั้งแรกโดยที่ยังไม่มีบ้านตั้งอยู่นะ ใช่แล้ว ต่อไปนะ
5 และแต้มเบิ้ล10
ต่อไปนะ ก็คือช่องเล่นหุ้นเอง ก็คือถ้าเราตกเนี่ยก็จะมีการให้ทายคู่กับคี่นะคะ ก็คือถ้าทายถูกก็จะได้รับเงิน 80,000 ไปนะ
7
ในกรณีนี้เขาทายคี่นะ แล้วทอยออกมาได้7 เขาก็เลยได้รับเงิน 80,000 ไปนะ แต่ถ้าทายผิดก็จะเสียเงินนะคะ ง่ายๆแบบนี้เลย ใช่ มันมีทั้งหมดประมาณนี้นะ ช่องบนกระดานนะคะ และเดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรมาบอกเพื่อนๆต่อ
5
เดี๋ยวเหมียวมาเล่าให้ฟังนะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้ด้วย
ตาฉันแล้ว
บ๊ายบาย